เฮ้ยมีมีคนลงตึกนี้กับเราเหรอ
มี
เฮ้ย
Sorry sorry
เออน็อกแล้วพี่น็อกแล้วน็อกแล้วน้องนี่น็อกซ้ำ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 พี่สุอุ้ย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 ผมก็จะน็อก
เฮ้ยฉันก็น็อกตรงนี้ก็น็อก ว้ายเราตกนั่นดีมา
โอ้โห
น้อยได้อยู่
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะจ๊ะ
เฮ้ย
ผมไม่มียามีใครมียาไหม
ไปแล้ว เพื่อนมันไปแล้ววะ
เอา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 ไปลมไปลมเอา
นี่
แห้ง
ทีเดียว ไม่ได้ละ
นะผมไม่มีปืนนะยา
เฮีย
เพื่อน เพื่อนเพื่อน
ไม่เอาสิไม่สิไม่
ลืมไปตัวเองไม่มี
กลับไปยังไงล่ะ
สิไม่สิ
ลืมไปตัวเองไม่มีเกาะ
อุ้ยตายแล้ว
แป๊บนึงนะ
โอ้ยตายแล้วระเบิด
ระวังนะ
เฮ้ย
ไหนมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้ยยังยังไม่โดนมันอยู่ตรงกล่องเดี๋ยวฉันยิงให้
Watch out! Watch out! Watch out!
เอ่อ
Marked a location.
ประทังชีวิตไปก่อนนะผม
เพื่อนโลทุกตัวเลยเดี๋ยวไป
เฮ้ยมันมีตัวยิงมาว่ะ
ผมอาการแย่ มาก
Marked a location.
อ้าวชิบหายแล้ว
มันขึ้นตึกยัง
ใช่มันมีตัวยิง
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ข้างล่างฟอคอเทนเนอร์
Marked a location. Marked a location.
เอออย่าซ้ำกูดิ ไม่ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้
อุ้ยน็อกน็อกน็อก
โอเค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 
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ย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 
โอ๊ยทำไมกระโดดออกไม่ได้
นี่เพื่อนมันมาชุบว่ะ
ไปไปเพื่อนมา
เฮ้ยมันมาแล้วมันมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบ ดีสุดอยู่
สวย
เฮ้ยไหนชุบยังไงวะ
พี่ได้พี่พี่ชุบได้ชุบได้ชุบได้
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลย เออไปยิงเลย
ล้าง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 
Watch out!
หมด
เออ
เออมันต้องอย่างนี้
โอ้โห รู้รู้รู้ดีเว้ยทิ้งปืนให้ด้วย
โอ้ my god ยึด
ยังดีนะทิ้งปืนรัวให้
โอ้โหของผมมีแค่พกอะ
<laughs> เกือบไปแล้ว
ไปช่วยพวกคุณเนี่ยต้องแทนที่จะขับโขอบคุณ
ขอบคุณแล้วกันโอเคโอเค
น้องน้องพี่ไข่น้องพี่ไข่เนาะแทนที่จะขอบคุณเนาะ เงียบกริบ
<laughs>
เออ
โอ้ยผมก็ทิ้งปืนให้ใครต้องขอบคุณผมวะ
นี่ปล่อยให้ตายดีกว่า
อืม
ไอตัวไอตัวเบอร์สี่เนี่ย <laughs> เราจะปล่อยให้ตาย
โอ้ยอย่าเถอะเห็นใจกันนะ
<laughs>
เกาะก็เฮ้ย
เฮ้ยระวัง
อุ้ย ฉันเข้ามาทัน
เอ้ามันมีอีตี้เหรอ
เฮ้ยมันมีตัวหมวยมี
Marked a location.
มีอีก
ตัว
นี่นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
มีอีกเออ
เอ้า
ตรงไหนเลย ตรงนี้เลยตรงไหนวะ
ตรงที่ผม mark อะ ตรงที่ อยู่อยู่หลังกำแพง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
Marked a location.
บ้านฟ้า
โอ้บ้านแดง
ตรงบ้านฟ้าก็มีนะไกลๆอ่ะ
บ้านฟ้าก็ผมอ่ะ
ไปมันฟ้ามันนู่นดี
ต่อเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนเอาเอาคนก่อนอย่ากวนกัน
มีข้างหลังก็มี
เออ ได้ได้ได้เดี๋ยวเอาจริงแล้ว
นี่มันอยู่ตรงนี้
Marked a location.
เดี๋ยวแล้ว
Location.
ปืนก็ไม่มีไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยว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 ผมหาให้
อืมฉันอาหารข้างบนนี้อยู่เฮ้ยข้างบนนี้มีเว้ย อ้าว เอ็มสิบหกอ่ะ
เดี๋ยว ขอขอ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เข้าอยู่ไหน
ไปด้วย
Watch out!
เรื่อง
Watch out!
เรือมา เจอคน อืม
กระสุนมีอยู่สามสิบนัดเองอ่ะ
พี่ใช้ปืนอะไร
ปืนเขียวแล้วก็มีมีแต่ เอ็ม สิบหก
มานี่มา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 นี่มานี่มามานี่มา
กี้มันอยู่ตรงนู้นน่ะนู่นนู่น
มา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 เอาลูก
เมื่อกี้เหมือนครั้ง
มาเอาลูกประทังชีวิต
เบอร์สองเหรอ
มานี่มานี่นะ อ่ะเดี๋ยวแบ่งให้ เอาประมาณสัก สี่สิบไป เปลือง
ขอบคุณค่ะ
เปลือง
โอ้ยเฮ้ยผมมาได้เปลือง
ลาดได้ไหม มันอยู่ตรงไหน ขอขอความชัดเจนโอ้โหยิงกันขนาด ไปไปไป พี่มีมีใครตามผมไหมเนี่ย
แป๊บแป๊บอุ้ยเห็นแล้วมันอยู่ตรงนั้นแหละโกดังอ่ะ
ล้มแล้วล้มแล้ว
ข้างในอีกหนึ่ง
ที่หายแล้วอยู่คนเดียวด้วย อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราคนไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบได้ปะ แป๊บนึงข้ามไม่ได้ว่ะ
ไป
อุ้ยมันมีมันมีมันมีตัวขาวอีกนะมันมีตัวอีกนะข้างในอ่ะเออเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวมีตัวมีตัวยิง
ข้างในสามตัว ข้างนอกข้างนอก
Marked a location.
เฮ้ยจะไปช่วยเบอร์สามไงวะเนี่ย
ตัวสี่
เออ
เอ้ยเบอร์สี่เบอร์สี่
เอามาชุบกันอยู่มันชุบกันอยู่
Watch out! Watch out!
ตรงนี้เลย
ไปวิ่งวิ่งเราวิ่ง
Watch out! Watch out!
เดี๋ยวผมเข้าเลยนะ
เข้าเลยได้ได้
ตรงไหนตรงไหน
อุ้ยอุ้ยบอทบอทไอ้บอท
เฮ้ย
เฮ้ยมันชุบอยู่
พี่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 
ตรงนั้นแหละ
อ้าย
ว้าวเงี้
เอา
เงี้หมดแล้ว เงี้เมื่อกี้ถึงแล้วนะเว้ย
เอาทำไมพี่ไม่ชุบอ่ะ
ก็นี่ไงได้คิวอยู่เมื่อกี้มันยิงฉันเนี่ย
อยู่เลย พี่พี่ก็ไปยิงมันก่อน
เงี้
พี่เขาไปยิงมันไม่ได้เข้าไปชุบ
เนี่ยเนี่ยฉันได้คิวนี่ไงอีตัวเนี้ยเอ้ามันยิงฉันอ่ะขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แค้นในใจใช่ไหม
เงี้
ไอ้หนอ
แล้วมันตายต่อหน้าฉัน
บอดมาซ้าย
อุ้ย
เอาเอาบอด
เอามันมีมีมีมาอีกตี้นึงเหรอ
อืม
อะไรวะ
บอดบอดบอดเสียงบอด
นู่นน่ะนู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะที่มันยิงกับเรากับกับ
อะไรวะ อะไรวะ
ฝั่งนู้นอะ
คนใต้อ่ะคนใต้มีอะไรวะ
เออ
คนใต้มีปัญหาเปล่า
อุ้ยใครยิงมาเนี่ย
อุ้ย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 ไม่ใช่ละโอ้โห
ก็จะมี
มันมีตัว
ยังไงอยู่ตึกป้าย
ตัวคอยทิ่มมา
ไปบอลไปบอลไป
อะไรอะไรนะพี่ขอขอรีรีหน่อยพอต่อยใครตัว
ตึกป้าย
อุ้ย
คอยที่มา
ไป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  พอดีแหละ
ตัวที่เคยมาหรือเปล่า
ได้ไปเปลี่ยนไอดี
ตัว ที่ที่เรา
เอออีตัวเมื่อกี้นี่เอ้ยมันมันป้ายเหรอวะ
มันอยู่ตรงไหนวะอ๋ออยู่ตรงป้าย
หรือนั่นแหละ ปัดปัดปัด
โอ้โหโดนหัวไม่โดนหัวหรือว่าโดนไหล่มั้ง อยู่มันมาป้ายอยู่มันป้าย มันทำเก่าเกาตี้เราพี่ว่าไง
ไม่เมื่อกี้ที่ได้ยินข้างหลังมันยิงตัวหนึ่งอะ
อ่า เดี๋ยวเจอชุดปลาคาร์ฟเดี๋ยว
เหนื่อยใจจริงๆ
เอามันปลามันปลามกมันมกมันมก
อืม
ทำไมบอทต้องมายิงฉัน
เฮ้ย
<laughs> โดนบอดตายโคตรอนาถเลยน่าเกลียดกัน
ไม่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 ตายนะ
เนี่ยนิดเดียวอะเมื่อกี้
ตอนแรกจะรอดตอนแรกจะรอดอยู่บอทวิ่งมายิงเก็บตาย ไม่อยากจะพูดพูดแล้วเศร้า
เดี๋ยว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  มีใครใช้สไนไหมครับ ผมมีคนแปดให้
ไม่
วิวมีแล้ว
เดี๋ยวผมทิ้งไว้ตรงนี้นะ
มันปาสโมกทำไมวะ
I got supplies.
เอองงเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน มีที่ข้างหลังมาไหมเนี่ย
อืมไม่น่ามั้งนะ
มีที่เดียวใช่ไหม
น่าจะใช่น่าจะบนป้าย เดี๋ยวช่วยฟังเสียง
แต่ผมไม่ขึ้นนะ
มันยังอยู่เหรอบนป้ายอ่ะ
บนป้ายนั่นแหละ
น่าจะบนป้าย
ไม่ไม่
แต่ผมแต่ผมไม่ขึ้นนะเดี๋ยวผมจะขึ้นอีกตึกหนึ่งยิงมันดีกว่า
อ้อมอ้อมอ้อม
งั้นยิงแฟนนะ
เออเออเออผมก็จะยิง flare เหมือนกัน
แล้วแต่
อ่ะงั้นยิงเลยก็ได้
พี่ว่ามันไม่อยู่หรอมั้ง
ในศพผมก็มีแฟนนะ
หยิบมาเมื่อกี้หยิบแล้ว
มันยังอยู่ที่เดิมไหมเบอร์สี่
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ไม่ เห็นเนาะ
อยู่ชั้นสี่
เมื่อกี้แต่ว่า
ชั้นสาม
เมื่อกี้เห็นมันปาสโมกอุ๊ย
นั่นไงนั่นไง
นี่ไงยังอยู่
เฮ้ยยังอยู่
อยู่ที่เดิมเหรอ
ไม่ใช่ดาดฟ้าไม่ใช่ดาดฟ้าไม่ใช่ดาดฟ้า ชั้นสาม
เอ้ยอยู่ชั้นสี่อยู่ชั้นสี่
เออนั่นแหละพูดผิดลวนลวนตัวจริง
เฮ้ยมันโดนข้างบนยิง มันโดนบนเขายิงด้วย
ไม่ลองบนเขาบนเขาลอง ปล่อยมัน พอดีเลยได้เปลี่ยนไอดีมาเล่น
เอา
เดี๋ยวจะแอดมานะเบอร์สอง
ได้ได้ได้แต่ผมจะลบตัวนี้ทิ้งนะ
เจ้าฟินิก จะชื่อ ไม่ต้องลบลบทำไมอ่ะ
เพื่อนเต็ม
อืม
เออเออได้ได้ได้
อ่า
เพื่อนเยอะเนาะ
อืม ผมยิงเลยได้ไหมเนี่ยโอ้ยถ้าเป็นหมอบถ้าเป็นหมอบ
ยิงเลยได้ไหมเนี่ย อืมอืมบนเขาอ่ะ
อืมมันยิงเอ้ามันยิงฉันเหรอ
มันยิงบนเขาอยู่
มันอยู่ข้างบนเลยครับ มันยังไม่เห็นผมนะ
Marked a location. Location.
มีใครเป็นตัวล่อให้ได้บ้าง เออไม่ต้องล่อหรอกเพราะว่ามี
ผม
airdrop ลงแล้ว
ผมรอดได้ผมรอดได้ เฮ้ยจับปะ
อืม
จับปะจับปะจับ
อ๋อเห็นแล้ว เฮ้ยมันอยู่หลายตัวเหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันไม่ได้อยู่ตัวเดียวอ่ะ อืมข้างหลังก็มาปะน่ะ
โอ้โห หลังเขาเขาข้างบนเขาข้างบนระวังนั่นน่ะ เฮ้ย
เสียดายไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยมันกดไม่ลงคูณสี่เล่นยากมาก
เขายิงกับใครไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
คนละบอท
ไม่รู้ไม่รู้
คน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  คนละวัด
อยู่ชั้นนี้
Marked a location. Location.
ไปตัวโหดไป
เฮ้ยอ๋อ
อืม
ตกใจคิดว่าโดนอีตัวบนตึกป้าย
โหดไปจังเบอร์สามลงอ่ะ
เจอละ
ยังอยู่อีกเหรอ
มาดิแลกกัน
ชั้นบน
เอ้ย
แลกกัน
สุดตอนนี้
มันยังอยู่อ่ะ
อยู่ที่เดิม
อยู่ครับอยู่
มันยิงกูเนาะ
สองตัวใช่ไหม
กาแฟลงตรงไหนอะเนี่ย
เดี๋ยวยิง flare เอา airdrop ดีกว่า
เหรอเหรอคนตายอยู่ไหมเหรอ ทำไมอ่ะ ตายอ่ะตายโง่ๆอ่ะ
อืม
อืมใช่ ใช่ผมก็ตัดจี้จี้นี้เหมือนกัน
จริงๆ ดูจากสภาพแล้วเอ้ย เอามาจากไหนวะ
อ่ะเอาใครจะรู้วะ
โอ้โห จากข้างบนนี่วะ
ไหนมันอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะ
ชั้นสี่คนเดิม
ยาก็เริ่มไม่มีละ
ชั้นห้าชั้นหก ไป
จริงๆจะวัดกันเลยก็ได้นะ
ตายห่า
แต่แต่ไม่ต้องรีบหรอก
อืมมองเดือกับเราอ่ะ
ใช่ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ปล่อยเบอร์เบอร์ปล่อยให้เบอร์สี่มันรอไป
เออเนี่ยไม่เป็นไร
ไม่ใช่ปะวะนะ
บริวารพวกเรา นั่นแหละไม่ใช่บ้างน่ะ
แง่กดนั่งอ่ะ
วิ่งแล้ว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 วิ่งมาแล้ว
วิ่งไปไหน
อยู่ชั้นสี่เหมือนเดิม
เฮ้ย
ระเบิดใส่ขามือตัวเองนะเดี๋ยวหมอร้อยให้ดู
ปาระเบิดใส่ตัวเองเหรอ
ไม่ไม่ไม่ถึงเบอร์สาม
เฮ้ยฉันทำบ่อยนะ ทำทำแบบเมื่อกี้แล้วก็แบบระเบิดไม่ออกอยู่กับตัวเอง
เฮ้ยมันเอ้ยเอ้ยมีมี
ไม่มันโดนบนเขาด้วย
ทำไม
บนเขายิงเราเหรอ
ใช่ใช่
ตอนบนเขาแน่ตอนบนเขาแน่ โอเคอ่ะ นอนเอ้ยเออนั่นแหละนั่นแหละฝั่งนั้นแหละ
ไหนอ่ะ
อย่านอนอย่านอนระวังสไลด์อันนี้ เดี๋ยวเป็นสไลด์น็อกคนเดียว
หึ
ไป
เอ้า
อู้โอ้โห
ก็รีบชุบแบบ ไม่เรา
ใจ
เอาเอา
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ชุบได้ไหมพี่
ได้ชุบได้
อืม
ชุบได้อยู่ โอเค
ตรงนี้มีหมวกสามนะ
Marked an airdrop.
หวยมันมีมันมีข้างบนน่ะข้างบนที่เมื่อกี้นี้วิวส่องไปดูอ่ะมันมีตัวที่แบบเมื่อกี้ที่บนเขายิงอ่ะมันจะอยู่แถวแถวซอกหินน่ะ
อุ้ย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 
เดี๋ยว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 
แต่ที่ปาระเบิดใส่เราอ่ะก็คือไอ้ตรงตึกนี้แหละ
ได้โอ้ถ้าฝั่งนั้นปลามันไม่ใช่มั้ง ดูเบอร์สองเลย
เอ๊ะตรงหินมันยังอยู่อยู่ไหมอ่ะ
ตรงหินข้างบนแล้วอยู่ครับผม
หึ
เอ๊ะแต่ตรงหินยิงไปมันก็ชุบกันได้อยู่ดีป่ะ
ใช่
ใช่ครับก็จะยืนคนลูก
อืม
นี่
หัวมันแตกหัวมันแตก
จอสั่นแล้วเพื่อน
เอาเอาตัวนี้ไหมเอาตัวเนี่ยไอตัวไอตัวตรงตึกเนี่ย
ตัวตึกตัวตึก
ใช่ใช่อยากจะได้มากมากเลย
อุ้ยแม่งอะไรวะ
เอายังไงดีวะ
มันอยู่สองตัว
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าแต่ว่า
เอา ยังไง
ผมมีเกาะ
ไม่มีน้
เอามามาเอาเอา
อืมอืม มีสโมกอะ วิ่งชิดตึกเลยปะ
เอา
เดี๋ยว
ำ
ผมว่า
เข้าทวิตเป็นบัญชีแป๊บนึง
อืม
มุมไหนดีวะมุมขวาดีไหมวะ
อืม มันวิ่งไปเลยได้ปะเนี่ยมีสโมกลูกนึง
เสียงอยู่ชั้นหนึ่งตัวหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
วิ่งไปหลังกล้อง
ชั้นหนึ่งอยู่ตรงไหน
นั่นไง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ชั้นไปชั้นชั้นไหน
เธอใจเย็นใจเย็นกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิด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 
แป๊บนึง
มีรถมา
มีคนมา ไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบถอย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 ออกมาให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยให้
เพื่อนมันน่ะแหละ
มันมามันมา
มันเข้าตึก
ไปบันไดไปตัวนั้น
ไหนนะ
พี่คันหลบคันหลบ
บันไดบันได เอ้ย บันไดบันได
โอ้โหเออ
ทุ มองเห็นคนเลยตะกี้
อุ้ยระเบิด
หมวยเลิก
ดูมันไม่ไปยิงพี่หมวยนะมันไม่ยิงผม โอ้โห
โอ้ยนานอ่ะ
จะตายไหมคะ
ตะกี้ตะกี้ตะกี้คุณแฝดยัดหน้า
เที่ยหมดเหรอ
อ้าว อ้าวห้าวเหรอ
อ้าว
หมวยหมวยหมวยมีอีกตัวหมวยมีมีอีกมีอีก
เฮ้ยมีอีกนี่ว่ะ
คุณตี้
ยุตตี้ที่อยู่ข้างบนน่ะไอไอตัวที่อยู่ข้างบนตอนแรกอ่ะ
น่ะ เออใช่ใช่ ที่ข้างบนอ่ะ
ทำไมต้องเป็นเราด้วยเนี่ย
อุ้ย
ใช่ตะกี้ตะกี้ตะกี้เบอร์เบอร์สองเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นั่นเลย
หืม
อืมไม่ต้องล่าดีแม่คุณแปดสองคุณแปดสอง
ก็ไม่มีอะไรนี่
เออ
ขน
มันผิดมันผิดมันผิดพลาดมันพลาด มันพลาดมันพลาด
ธรรมดาคุณแปด
มันอยู่เหลือตัวเดียวแล้วเหรอ
มันพลาดกันได้มันพลาด
สองสอง
เมื่อกี้มันเมื่อกี้ไปยิงของใครไม่รู้ตัวหนึ่งใครได้คิว
เสียง
ขึ้นเลยขึ้นเลยพี่
สองนะข้างบน ข้างบนเหลือสองข้างบนเหลือสองระวังด้วย
วิวเฮ้ยเหลือสอง
หืม
เออมันเหลือ
ใช่เหลือสองตัวมันมันน่าจะดักกันคนละมุมอะหมวย
อืม อยู่ชั้นไหนก็ไม่รู้ป่ะ
น่าจะชั้นชั้นบนสุด
อืมไม่ไม่ไปสักที
เฮ้ยชั้นชั้น ชั้นบนสุดที่ไม่ใช่ดาดฟ้านะระวังระเบิดด้วย ระเบิดระเบิดระเบิดระวังระเบิด
เอ้ยนี่ไงนี่ไง
เอ้า
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้าวิ่งเข้าระเบิดเอ้า
ระเบิดใคร
เอ้า
บอกระวังระเบิด
ชอบชอบ
<laughs>
โอ้
เอาตายแบบงงงง
ไม่หาเท่าตีใครละตีนี่หาเสร็จละ
<laughs>
คลิปนี้ขอเอาลงนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอ้ยเอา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 ดีดีสุดยอดเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สุดยอดสุดยอด